หลังจากนกเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือผ่านทางรายการบุญไม่จำกัด ทางทีมงานลงพื้นที่พบว่าชีวิตของนกและลูกๆทั้งสามคนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก น้องแนทพิการตั้งแต่เกิด สมองโต เนื่องจากน้ำในหัวมีจำนวนมาก ต้องให้หมอเจาะน้ำในหัวออก แต่น้องแนทก็ยังมีอาการหัวโตขึ้นเสมอ
ตอนนี้นกเขียนจดหมายไปนกลำบากอยู่กับลูกอะค่ะ ก็ไม่มีใครดูแลก็อยู่กับลูกสามคนนะคะพอดีเขียนจดหมายไม่เป็นก็ให้เขาเขียนให้อะค่ะ นี่ แม่ก็ไม่รู้ว่า เขาจะติดตามอะค่ะ ก็ เขียนไปเผื่อ ก็จะมีใครช่วยเหลือน้องบ้างอะค่ะ สงสารน้องอะค่ะ ตอนนี้แม่ก็เช่าที่เขาอยู่ ไม่ใช่ที่ตัวเองอะค่ะ เขาเอาคืนตอนไหนไม่รู้เลย ไม่รู้จะพาน้องไปอยู่ไหน แฟนก็ไปมีคนใหม่อะค่ะ
พอน้องแนทอายุได้สามเดือน สามีของนกก็มาตีจากไปมีภรรยาใหม่ ทิ้งภาระให้นกต้องดูแลลูกเล็กๆถึงสามคน บ้านที่อยู่ก็อาศัยเช่าพื้นที่ของญาติทางสามี บ้านที่ปลูกก็กู้เงินจากธกส รายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัว มีเพียงคัดแยกของเก่าและเก็บของเก่ามาประทังชีวิต
น้องแนทนี่พิการมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็ แม่เขานกเนี่ยน้องนกเนี่ยคือเป็นคนขยันและใจเหล็กจริงๆสู้สู้อย่างแบบไม่ท้อถอยครับ สามี ที่ทอดทิ้งไปนี่เขาไม่ เขาไม่แคร์เลยครับอันนี้ก็ผมก็ยอมรับว่าสามีคนนี้ใช้ไม่ได้เลยครับ
รายจ่ายที่รุมล้อมเหมือนเงาตามตัว นกหมดหนทางที่จะต่อสู้ หาเงินซื้อข้าวแต่ละมื้อ ก็ช่างแสนยากลำบาก ขอวอนผู้มีจิตเมตตา สงสารครอบครัวของน้องแนท เพื่อที่จะมีกำลังใจสู้ต่อไป บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และคณะผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค หนึ่งพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับนกและลูกๆต่อไป